iDrive System ระบบปฏิบัติการยานยนต์อัจฉริยะ ควบคุมได้ในระยะที่มือเอื้อมถึง ผ่านการทดสอบและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้ตอบสนองได้อย่างละเอียดและแม่นยำ สามารถแยกสัดส่วนการทำงานได้อย่างชัดเจน ในทุกสัมผัส ผ่านหน้าจอขนาดใหญ่คมชัด ให้คุณเข้าถึงทุกความต้องการได้จากที่เดียว โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน แม้ในขณะขับขี่